มาดูเกมของเราก่อนนะครับคู่แรกอย่างเป็นทางการครับเพอร์พมุดการท่าเรือครับบุกจากซ้ายมาขวาในชุดสีแสดน้ำเงินนะครับจะเจอทางพีทีประจวบในชุดสีส้มกางเกงสีดำนะฮะ
ผมไล่ cursor หน่อยเพราะว่าเป็น co-op เนี่ย3คน cursor มีส่วนสำคัญครับ cursor สีฟ้าบนหัวนะเป็นเบส45นะครับฟรองเป็นสีแดงมาดูดบาอยู่ เกือบโดนนะไล่ cursor อยู่ดีๆครับ
เกมลุยกันต่อครับทางท่าเรือและตั้งแต่โคโนมิเปลี่ยนมาเป็นชื่อล้วนนะฮะผมบอกเลยครับ
โอ้โห
ง งยิ่งกว่าเดิมครับ
งงไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังดีขึ้นนะสบายใจคนภาคมากขึ้นแล้วโบนิยาหัก fake shot ยิงด้วยซ้าย
ครับ
ผมเห็นก็มีแซวมาเยอะเหมือนกันเขาแซวคุณมาด้วยคุณเมฆ
ครับผม
เขาบอกว่าอย่าพูดมากเมฆกูจะดูเกม
อ่า
<laughs> ก็นั่นแหละก็ไอ้เจ้าตัวนั่นแหละ
ถ้าใครส่งข้อความอะไรมาเดี๋ยวจะทยอยอ่านให้แล้วกันนะฮะ
เอาละครับพีทีประจวบได้บุกขึ้นมาบ้างครับว่าเฉลิมอ้าวสวยเลยครับตัดเข้าในยิงโอ้โห
โอ้ย
super save คือหลักๆแล้วทางด้านของลีกของเรามีประมาณ4ชาติมีไทยมี
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่นมีอินโดนีเซียมีเวียดนาม
ญี่ปุ่นก็คือโตเกียวเวอร์ดี้ถูกไหม
หลักๆใช่ใช่ครับ
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
โตเกียววอดี้ใช้สิงห์เชียงราย
อ๋อครับผม
เล่น คือทีมที่เป็น เดี๋ยวก่อน e สปอร์ตดูก่อนครับดูช็อตนี้ก่อนบอลบุกมาเพลินๆแล้วซัดไหมไม่ซัดทับ แล้วยิงลงนี่
โอ้โห
โอ้โห
ยังไปควักมาเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยคุณจะดีใจทำไม
เอาโทษทีครับโทษทีครับโอ้โทษทีครับโทษที
เฮ้ยอ๋อออกหน้าออกตาเหรอ
โอ้เกมของท่าเรือมาแต่ประจวบแย่งสุดท้ายท่าเรือครับเอากลับมาอีกทีหนึ่งบอลคืนมาตรงกลางแล้วไหลต่อมาไม่ล้ำหลอกหนึ่งที่ยิงโอ้โหยังติดเซฟครับดูครับจังหวะสวนกลับของประจวบบ้างครับ
โอ้โห
วิลเลียมโอ้ยหลุดมาเฉยเลยครับหลุดมาแบบนี้เพื่อนด้านในมีอยู่2ตัวเลี้ยงต่อมาจ่ายทีหนึ่งแล้วด้านในมียิงโอ้
โอ้โห
ยยิงไปชนเสาครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะแล้วตัดบอลกลางสนามโอ้โหเกือบจะเสียบอลครับพีทีประจวบ โยกออกขวามาครับวิลเลียมเอลิเก้เอาแล้วเล่นวันชูมาแล้วครับพานุวัฒน์จินตะข้างในเพื่อนรอยิง
โอ้โห
โอ้โห
นู่นเลยฮะผัดนก2จานครับ
นี่ฮะเหมือนบอลจริงในการบังคับเข้ามุมธงครับ ตามสโลแกนครับท้ายเกมมุมธงมีไว้พุ่งชนครับ เอามาใหม่ครับนี่ครับแล้วคราวนี้หลุดมาได้ครับหลุดมาแล้วเปิดลูกนี้ไม่ได้แต่ทดเจ็บมาจะครบ2นาทีแล้วครับท่าเรือต้องรีบท่าเรือแล้วไม่ทันครับเรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
เลยครับ
โห
ครับ
ลุยกันเลยครับทาง พาวดี้ครับ การท่าเรือบุกจากซ้ายมาขวานะครับแล้ว เริ่มเกมก่อนทันทีครับใช่
ครับผม
ทาวินนะฮะ
อ้าวแล้วทางท่าเรือครับพุทธมุต ขยับเกมขึ้นมาสวยครับทาบินจ่ายมาแล้วบอลอยู่ในกรอบเขตโทษโบลี่พลิกแล้วจ่ายต่อโอ้โห
เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ
โอ้ ยนี่แหละครับทีเด็ดของพาวดี้ครับ
จากปากประตู
เนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ถ้าเขาดูอยู่นะเขาลั่นด่าคุณแน่นอน ลายภาพช้านี่ก็โอ้โหอ้าวจังหวะนี้มาหลุดแล้วหลุดมาโอ้โห
โอ้โห
เซฟไปได้ครับคุณยอดรักออนโกโอ้แต่2ช็อตเมื่อสักครู่นี้ครับเกือบไปแล้ว
แม่ ช็อตตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเกือบไปเหมือนกันแต่มาแล้วครับวิลเลียนเอลิเก้พลิกสวยแล้วยิงเรียบเรียบไปโอ้โห
โอ้โห คุณเรียบอีกแล้วแต่มันไม่ร้อยให้คุณเนี่ยโอ้โหลูกนี้นิดเดียวครับคุณยอดรัก โอ้ดูแล้วดู feeling ครับ
โอ้โห
ดูจังหวะโอ้โหพลิกสวยมาก โอ้โห
ถ้ามันติดไซโป้งวันนี้เนี่ยเลี้ยวเข้าเสาไกลไปแล้วนะฮะไม่นั้นนะ2-0นี่เสร็จเลยนะ
ใช่แล้วคืออย่างเงี้ยยังอยู่ในเกมไง
ครับ
ถ้าตีเสมอได้นะลูกนั้นผมว่า สำคัญมากครับ อ้าวแต่เกมยังอยู่ครับพาวดี้ยังมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆพาวดี้โอ้
เรียบร้อยเลยโอ้โห
โห แล้วถ้าเรือเคลียร์มาสุดท้ายเก็บได้ครับคุณยอดรักราชบุรีไปเมื่อก่อนอยู่ลาดลี ลิ้นพันไปถึงราชบุรีซะงั้น
อ่ะแล้ววินเล่นมา
โอ
โอ้โห้
ย
ทางด้านพีทีประจวบอาจจะต้องมาอาศัยการตัดบอลเอามากกว่านะไป pressing เร็วโดนก็พลิกบ่อยมากนะครับ
และพลิกและหายเลยนะ แล้วดูครับจังหวะนี้มาครับบนโอ้โหดูสามเหลี่ยมแบบนี้สามเหลี่ยมแบบนี้โอ้โหยังติดเซฟครับโอ้โหเราสุดท้ายยังได้อยู่แล้วท่าเรือ
โอ้โห โอ้โห
fake shot หนึ่งทีมคราวนี้หลอกและเสียบอลครับ คือความแตกต่างเกมนี้มันอยู่ที่เกมรุกเลยอ่ะดูครับมาอีกแล้วสามเหลี่ยม ของทางพาวดี้แล้วมีพื้นที่จ่ายให้สวยครับหลอกหนึ่งทีสามเหลี่ยมอีกทีโอ้โหดูครับ
โอ้โห
มีแฟนๆพี่จุนมาถามขอยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับพี่จุน
อันนั้นพี่โทนะ
อันนั้นพี่โทนเอ้า
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหฝังเลยครับแบบนี้ครับ
ปิดกล่องเลยครับแบบนี้
ทีมไหนได้ก็มารับรางวัลกันไป
โอ้โหแล้วนัดนี้ไป3แล้วนะ
คือ
บวกขึ้นไปอีกเนี่ย
ค่าเฉลี่ยเขาดีมากนะแล้วดูมาอีกแล้วครับจะสี่ไหมโบนินย่าโบนินย่าบอกโบนินย่าโอ้โหหลอกโอ้สุดยอดหลอกหนึ่งที
ครับ
โอ้โ
ยิง
โอ้โห
ห แล้วดูครับเล่น เหนียวจริงๆครับ โอ้โห
พยายามจะหลอกครับแล้วเรียบร้อยครับ
วีรพัฒน์
ที่จะเป็นฝ่ายเก็บ อีก2แต้มในเกมนี้ไปได้และจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ล่าสุดผมไปดูอัปเดตเปสในปีต่อๆไปเขาเหมือนเขาจะใช้เทคโนโลยีใหม่กับการดีไซน์สนามให้เหมือนแบบแทบจะเหมือนวิดีโอหรือว่ารูปถ่ายออกมาแบบจริงๆเลย
ปั๊มบอลตรงกลางเป็นของประจวบเก็บได้ครับ ปีศาจโคชินอาจจ่ายแล้วเสีย มีโบลี่วิ่งทำทางครับโบลิยาตอกส้นมาสวนณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับขวาสุดมีเพื่อนเติมมาแล้วจ่ายสั้นๆมาเก็บบอลได้ตรงกลางแล้วเปิดโอ้
โอ้โห
ย เซฟได้ยังไงเนี่ยโอ้ย
โอ้โห
อเดโชสีส้มเป็นทางด้านของน้องโชแล้วก็สีชมพูเป็นจุลายบาสตอนนี้ตักเข้ามาวิเล่นไม่ทันเอายังทันโอ้ย
อ้าว โอ้บอลเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ยัง ตักกลับมาแล้วเกือบได้ช็อตนี้ยังต่อครับรัชพลนาวโนออกมาสวยครับแล้วคลึงก่อนวิพัฒน์นิมุรภาวีรพัฒน์ มาตรงกลางแล้วจ่ายถ้ารู้มาเรียบร้อยสิครับ
เรียบร้อ ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับช็อตนี้
โอ้โห
โอ้ ย1-0ครับพีทีประจวบขึ้นนำสุดท้ายท่าเรือจะโดนสวนกับวิลเลียมโมต้า อ้าวแล้วบอลฉลับอีกแล้วครับกลายเป็นดีเฉยเลยหลุดมากิติศักดิ์โคชินหลุดมาแบบนี้หลุดมาแบบนี้แล้วจ่ายโอ้โห
โอ้โห
ใจกว้างดังน้ำทะเลแล้วก็เอาไปเลยครับ
เดี๋ยวก่อน
2-0
โอ้แต่ตอนนี้เกมลุกท่าเรือดูจะเจาะเข้าไปพื้นที่สุดท้ายของประจวบไม่ได้นะ
แล้ว ใช่คือเขาเจาะไม่ได้เลยอ่ะ
นี่ดีครับมาแล้วครับโบลี่โอ้โหจ่ายไปก็ช้าไปอีกแล้วมีได้สองอะน้ำหนักมันเบาหน่อยครับ
อ้าวจ่ายไปติดฉลับแล้วท่าเรือจะสวนกับ โบลี่ ยานิกโบลี่ออกไปทางฝั่งซ้ายครับโซเรส ตรงกลางโกซุนกิ ออกมาสวยอย่างนี้โบลี่ต้องใส่สกอร์
โอ้โห จังหวะแรกไม่ยิงแล้วฮะ
โอ้โห
จะเลี้ยงไปไหนเนี่ยโอ้โหเลี้ยงจนมุมไม่มีเลย
จริงๆนะเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นการลั่นไปก่อนครับเพราะไม่คิดว่าบอลอาจจะหลุดมา เอาแล้วมาครับทางท่าเรือมาครับอีกทีหนึ่ง ทศพลลาเทศต่อมามันต้องจบแล้วโอ้ย
โอ ย
เก็บได้ครับโกซุนกิอ้าวและจ่ายไปฉลับแต่ยังได้อยู่ทีหนึ่งท่าเรือจ่ายย้อนหลังมาคืนมาทางฝั่งขวาศิวกรจ่ายยัด
โอ้
โอ้ ก็ยังไม่ได้ครับยานิกโบลี
ย โอ้โห่
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ ท้อใจเลย <laughs> Power Mood
โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย กำลังจะครบ2นาทีครับ เปิดมา บอลสู้อยู่ในกรอบเขตโทษพักแล้วเย้
โอ้ยเอาแล้วโอ้โหแต่จะทัน
ได้แล้ว
มา
ไหมเนี่ย
จบแล้วล่ะ
<laughs> จานบอกเตรียมเป่าแล้วเนี่ย
เนี่ยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
โอ้ 2-1 ครับเป็นทางพีทีประจวบชนะไปอีกในเกมนี้ครับ
โอ้